ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฟิล เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ตอนนี้อยู่ที่ Scene Space ครับผม
Yes sir
ต่อตอนนี้อยู่ท้องหล่ออยู่ที่
อ่ะ
Scene Space เดี๋ยวพามาดูตรงหน้าหน้าตา
อืม หน้าตึก หน้าตึก
นี่ Scene Space เข้ามาจะมีที่จอดรถ ตรงพื้นที่เนี้ยเหมือนเป็น community mall
อืม
ก็จะมีพวกร้านอาหารเออ
ร้านกัน
อ๋อมีมีอาหารมี
<laughs> ร้านอาหารร้านขายของ
อ่ะ community mall อ่ะมันขายหลายอย่าง
อืม
แล้วคุณรู้เนี่ยเรามาทำอะไรกันเนี่ย
<laughs> เฮียฉลาดวะ
คุณรู้ปะเนี่ยคุณรู้ปะเนี่ย
รู้รู้
รู้เลยเหรอ
รู้
บอกคุณหน่อย ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> อ๋อ
เรามา listening party อัลบั้ม
อืม
Evo ของ วัน เอส ที Dieout ค่าย Hype Train
อ่าฮะ เอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คือท่าเต้นอ่ะ
ถ้าพี่บัตร
โอเค โอเค
จริงๆก็ตอนนี้ก็ถือว่ามีปัญหานะ
อืม
คือในร้านอ่ะ มันเป็นบาร์ใช่ป่ะ แล้ว
อืม
ไฟอ่ะมันจะเป็น low light เว้ย ซึ่ง
อืม
เราอ่ะเอางานแบบ screen custom มา มันอาจจะแบบ
อืม
ตอนนี้เรากำลัง require เรื่องของแบบพวกไฟ
แสง
เออ ให้มันเพิ่มหน่อยเขาจะได้เห็นสินค้าเห็นอะไร แต่ว่าก็จริงๆก็เอาเท่าที่ได้
เออ
เพราะผมว่า หลักๆอ่ะ เราอยากมาฟังเพลงเว้ยเอ๊ะเจ้ขออภัยคนที่มาด้วยกันถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่ถูกใจเนาะเพราะว่ากูไม่แคร์
Yes sir อืม อืม เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
เราเล่นเราเล่นเราเล่นคอมคอมเมนต์หน่อย
ไม่ได้ จริงๆงานนี้มันแบบเป็นงานที่ค่อนข้างบีบด้วยเร่ง
ไม่นะมีเวลาเยอะ
<laughs> โอเค
เฮ้ยเราพูดอย่างนั้นไม่ได้เว้ย เราต้องพูดว่า
พูดว่าอะไร
ไอ้เหี้ยมันเร่งจริง
<laughs> มันเร่งจริง
คือ
ใครเนี่ย
คนที่ไอ้น้องๆมาแล้ว
ถ่าย vlog เหรอ
ถ่าย vlog ถ่าย vlog
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย
อะไรอะไรอะไรไหนบอกชื่องานหน่อยดิเราสองคนอ่ะ
ไอ้นี่มาทำอะไรเนี่ย
งาน Rapper X N W L
โอ้
อ่า โอเค
ให้มา
ฟังไหม
ฟังอยู่ครับ
ไม่ไม่ฟังไหมที่ฟังที่มาเนี่ย
ฟังฟัง
ขอเพลงหนึ่ง
เฮ้ย
<laughs> ไอพี่บอกจับมือแม่งเอ้ยไม่เตือนผมเลย
เคยฟังเหรอเคยฟังไหมเนี่ย
เคยฟัง
ร้องเพลงฟังหน่อย
หมดสรุปในตอนสุดท้ายคงต้องบอกไป ใช่ใช่ไม่เขามาเขามาเดินเล่น
ซีไนก็มาคุณรู้ไหมเนี่ยวันนี้ใครมาบ้าง
มามาเดินเล่น ผมรู้
ใคร
วันสั
ไอ้เหี้ยมันละกูพูดอะไรอ่ะคุณเป็นดำเนินการรายการเลย
<laughs> อ๋อคือแม่งรู้หมดเลย
ค่อยไปดูในคลิปว่ามีใครมาบ้างเอางี้เอางี้เอางี้
เอาไม่ไม่ไม่บอกหน่อยบอกหน่อย บอกหน่อยนะ
คอมเมนต์บอก
บอกหน่อย
คอมเมนต์บอกหน่อยว่าเห็นใครบ้าง
เห็น
ใครตอบถูก <laughs> ว่าใครมาครบทั้งหมดอ่ะ
เอ้ย เออดีนะดีนะ
เดี๋ยวแจกเสื้อรวมถึงผมเนี่ยนะต้องพิมพ์ชื่อนามสกุลแบบว่า
ไม่โอ้
บ้านที่อยู่ผมให้หมดนะ
โหยากยากไปเอางี้ดีกว่าให้ทายว่าใครมาบ้างแล้วทายถูกเดี๋ยวเอาเสื้อไปตัวหนึ่ง
ก็ไม่อยากแจกไง เขารู้นะแต่โพสแหละ
เอ้ยให้เขาไปตามเอาเดี๋ยวเรานั่งนับวันนี้
เออแอบบอกแอบบอกเป็นแก๊งไดเอา
โอเค <laughs> ไม่แอบนะอันนี้บอกเลยเอ้ยเดี๋ยวออก transition โอเคโอเคสามสองหนึ่ง
What's up What's up
What's up gang What's up
What's up
ตอนนี้จริงๆตอนเช้าเราเจอกันไปแล้วรอบหนึ่ง
เจ๋ง
อันนี้เนี่ยหันดูหน้าเคด้วยดูหน้าเคด้วยกดสามทีก่อนกดสามที
เจ๋ง
กดสามทีเออ
นี
เราก็ใช้ดิอันเนี้ยจำได้ไหมใช่ปะเราก็ซื้อใช่ไหมนะ
่ ฮะ ใช่ใช่เดี๋ยวผมไม่ค่อยได้ใช้ผมซื้อทิ้งไว้
เอาจริงเหรอ
ใช่
จบแล้วแม่งโอเคมาเดี๋ยวทุ่มหนึ่งจะมีคนมาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีคนมาเยอะขนาดไหนเนาะตอนนี้ก็หกโมงหรือประมาณชั่วโมงนึงก็ตอนนี้เขากำลังจัดของข้างในกันอยู่
ครับ หกโมงครับ เตรียมกันอยู่
แล้วก็มีการสกรีนด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ใครที่ลงทะเบียนแล้วมาแล้วอยากจะเจอเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ใช่
เย่เย่เย่
ใครที่พลาดไปแล้วก็รอ
รอ
รองานหน้าเนาะอืม
รอไม่ไม่เดี๋ยวเรามี pre-order ในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ใช่พรุ่งนี้ก็คือวันที่ยี่สิบแต่ว่าคลิปนี้ถ้าลงน่าจะหายไปแล้ว
เออ
น่าจะหมด โอเค ไปทุกคนตาม
นี่นะครับผม อ่า
โอ้โหแล้วเขาทำกลางเมืองเลยโคตรเท่เลย
อ่า บรรยากาศดีมากนะครับ นี่
หมายถึงว่าทุกคนเนี่ยกำลังแบบ enjoy กันมากทำงานกันแล้ว เดี๋ยวมีเขาเรียกอะไร คอนเสิร์ตอีก
คอนเสิร์ตอีกคอนเสิร์ต
เราจะไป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 
ไปไปนะ ไป
โยนโยน
เฮ้ย
ครับ โอเค
อ่า
แล้วเราก็มาอยู่กัน อันนี้บาร์
อันนี้บ้านนะครับ
เดี๋ยวน่าจะมีกินมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่ หน้างาน เฮ้ย
นี่นะครับ
พร้อมพร้อม
เฮ้ยพร้อมพร้อมคนนี้
It's your boy
สบายไหม
พร้อมแล้ว พาไปดูโซนหน่อย
พาพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
เออพาไปพาไปดูไป
อ่า
วันนี้เรามีเอ่อคอลเลคชันใหม่ของที่ที่ collab ร่วมกับอ่าพี่เฟิร์สวันเอที
แน่
จะมีสินค้าห้าตัว มีเสื้อแขนยาว เสื้อแขนสั้น สี fade สีขาว banana แล้วก็
อ่ะหมวกเฮ้ย
หมวก
อ่าใช่
bandana นะไม่ใช่บัมไม่ใช่ banana นะเว้ย
บานาน่า อ่า
มีฮะตัวนี้อ๋อแล้วก็จะบอกว่าหมวกอ่ะคือพิเศษมากเว้ย เพราะมีแค่สิบสามใบ
เย้สิบสาม
ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ลงไปแล้วแบบ หมดแล้วคือน่าจะหมดแล้ว
โอ้โห
ไม่รวมไม่รวมกับที่เอามาหน้างานนะ หน้างานมีแค่เจ็ดใบ
โอ้โห
เป็นหมวกที่พิเศษไงคือ เป็นหมวกที่อ่า custom โดยอ่าพี่แบงค์ของเรา L Tattoo เป็นงานเป็นงานฝีมือ ถ้าใครติดตาม NWL อ่ะ สมัยก่อนจำได้ว่าจะเคยมี
คอลเลกชัน
หมวกคอลเลคชันหนึ่งที่ collab กัน
อ่า
ซึ่ง
ใช่ ซึ่งตอนนี้ rare มากๆอ่า
โคตร rare ใช่ตอนนี้คือหาไม่ได้แบบหาไม่ได้จริงๆ คือผมยังไม่ได้ใส่อ่ะ ใครก็เป็นเจ้าของก็ยินดีด้วยอ่ายินดีด้วย
ยินดีด้วย อืม
แล้วก็มีงาน custom screen เหมือนเดิม
นี่นี่ นี่ signature ของเรา
ใช่ จะบอกว่าคอนเซ็ปต์ของอัลบั้มที่เขาอะคือ
อ่า
Evolve ใช่ไหม คือการวิวัฒนาการ
อ่า
ผมเนี่ยได้ทำการออกแบบลายสกรีนที่เหมาะกับงานนี้มากเลย
ก็คือ นี่เลย
Evolution of NWL
เห็นบอกอ๋อนี่
เห็นไหม คือจากลิงเนี่ย มาใส่ baggy เลย
โอ้โห
มีทับแบ็คด้วย
มีทาแบ็กด้วยโอ้โห
มีหมวกพี่เฟิร์สอีก
มีหมวกด้วยโอ้โห
เอาง่ายว่าคือเกิดมาเท่เลยอ่ะ
โอ้โหเกิดมาที่เลย
จริงรับประกันรับประกันเป็นอีกหนึ่ง
อืม
art ที่น่าเก็บแล้วกัน เพราะคือเวลาเราไปแบบงานจัดอีเวนต์อะไรเงี้ยเราจะมี
อ่า
art พิเศษที่ไม่ได้ทำขาย คือทำนึกออกว่าบล็อกอะ แม่งอันนี้ก็แบบ คือมันใช้ต้นทุนเยอะ แต่ว่าเราทำมาเพื่อแค่หนึ่งวันแค่เนี้ยเออแม่งพิเศษขนาดไหนขายแม่งก็ไม่มีขายถูกปะถ้าในกลุ่มในกลุ่มบ้านเขียวอะคือแบบมีหาแบบเยอะเลยนะ
จริงเออ ยับเลยฮะ
เดี๋ยวว่าจะทำสักโพสต์หนึ่งสักคอลัมน์หนึ่งที่เป็นรวมรูปโพสต์เกี่ยวกับงาน custom แบบลายของอีเวนต์ น่าสนใจไหม
อ่า เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
นะแบบโพสต์นี้แบบเสื้อเสื้อที่เห็นในโพสต์นั้นไม่มีขายเลย มีแต่ลายแบบของอีเวนต์ อันนี้เป็นไอเดียไอเดีย
ไอเดียไอเดียนะ
เชื่อเพิ่งนึกออก เดี๋ยวต้องโทรไปบอกโบ๊ทเลยนะ โอเค
สรุปลงคลิปนี้ยังไอเดียนั้นยังไม่ออก
ยังไม่ออกก็รอชมแล้วกันก็ก็ก็ถือว่าเฮ้ยหรือว่าอยากจะบอกว่าตอนเนี้ย
อ่าเราชม
NWL อ่ะเรากำลังปั้นน้องใหม่ ชื่อว่า NWL Club อ่าคือเราก็อยากจะรวมพวกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละที่แบบว่าใส่สินค้า
อ่า อ่า
NWL นะ แต่งตัวเฟี้ยวๆแล้วแท็กกันมา เดี๋ยวเราจะแบบใช่ใช่ใช่
แท็กมาเยอะๆตรงไหนตรงไหน ขึ้นขึ้นตรงไหน นี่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 ใครตัดใครตัด
โอเคขึ้นเอาเถอะ ไม่รู้ไอ้เหี้ยขึ้นเอา
ว้า
ก็ ฝากด้วยฝากด้วยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบเราเราอยากให้มัน
ฝากด้วยนะครับ
NWL เนี่ยเป็นอ่า community เนาะ
Community อืม
คนที่แบบชอบแต่งตัวแบบ
รักแฟชั่น
performative อะเอาง่ายๆอะเออ
เอ อ
performative final boss you know
เน่ you know
yeah
อ่า
what you mean? พร้อมไหมครับ
สวัสดีครับพี่เนม งานนี้พิเศษยังไงครับผม
ใบเสร็จไม่ออกครับ
เอาใบเซ็นไม่ออก อือหือ
เออเครื่องสแกนไม่เข้า
โอ้ย
นี่คือนี่คือความพิเศษของงานไม่ใช่
นี่คือความพิเศษของงานนี้ <laughs> อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
เฮ้ยแต่ว่าคนเยอะมากเลย
ตอนนี้คือ
เพราะว่าไม่ใช่ แล้วก็เนี่ยจริงๆตอนขายเนี่ยคือจำกัดด้วยเพราะว่า แค่หนึ่งคนหนึ่งชิ้นหนึ่งคนหนึ่งลาย
หนึ่งคนหนึ่งอ่า
ต่อหนึ่งตัวอ่าต่อหนึ่งแบบ
มีกี่แบบครับ
มันมีสี่แบบหนึ่งคนซื้อได้สี่แบบ
มีสี่แบบ สี่อา
ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ก็ก็เนี่ยครับ
ประมาณนี้นะครับผม
ตอนนี้ยัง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 รอคอนเสิร์ตตอนนี้ประมาณเอ่อจะสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวคอนเสิร์ตน่าจะ ตามเวลา
สวัสดีครับ อันนี้เราเล็งตัวไหนไว้อยู่หรือเปล่าเนี่ย มีสามลายนะ มีสามลายนะ นี่ลายแรกเป็นนี้ หนึ่ง เอส ที
อัลบั้มอัลบั้มอี
ด้านหลังเป็น NWL อย่างเฟี้ยวครับ นี่ ลายนี้ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้อ่านว่า Evo Evo Love นะครับผม Evo is Love นะครับ กลับกันก็ได้ Love is Evo อะไรประมาณนี้ นี่ด้านหลังก็อย่างเฟี้ยว
แล้วถ้าเป็นแขนยาวอะพี่ราคาเท่ากัน
แขนยาวเหมือนกันครับผม อ่า แขนยาวก็
แขนยาวจะมีแค่สีดำ
ใช่ครับอ่าเป็นงี้ ไหนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นยัง มา โอเคตามสบายนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับพี่เฟิร์สครับงานนี้พิเศษยังไงมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างครับผม
ก็งานนี้ความพิเศษก็คือมีแบรนด์ collab ครับผมจาก NWL นะครับ
นี่ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่
ซึ่งผมชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วนะกำลังแบบคิดว่าเป็นแบรนด์ไทยที่แบบเฟี้ยวจริงๆนะครับเพราะแก๊งผมใส่กันเยอะมากแบรนด์นี้
อ่า
ฝากไว้ด้วยนะครับผม
เอาได้ข่าววันนี้มีเล่นเพลงใหม่ ใช่ปะดูอะไรดู L นะดู L อะไร
ดีโอแลนด์
อ๋อดีโอแลนอ๋อ
ดิโอแลนด์ดิโอแลนด์เอ้ยเอ้ยโอเค
โทษทีเนี่ยเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
เป็นโมก
เป็นมุกเป็นมุก
อ่าว่าดูแลนด์ก็ได้
นี่
อ๋อดูแลดูแล
ดูแลนด์ดูแลนด์
ดูแลนะครับ
อ่า
มี inspire ไหมอยากรู้ว่ามันมา
มาจากเอ่อ
โอเค
การใช้ชีวิตกับแก๊งครับ
Lifestyle Gang
แย่งแย่ง
แล้วก็แต่งให้กับคอเจอร์ของ Dieout ด้วย
Yes sir
นี่
พีคเดี๋ยววันนี้คือแบบโยกลองลองไปแล้วฟังไปแล้วมันที่ผ่าน
โยมันนะเออ
มาแน่นอนบอกเลยรอฟังใครที่ไม่มาวันนี้น่าจะพลาด
เอามาวันนี้ วันนี้รอดี พลาดที่ผ่าน
พลาดพลาดชิบหาย
พลาดเดือด
เฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วเสื้อนี้โอ้โห
drip check drip check
เดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเช็คก่อน
drip check drip check come on
ไอ้ไอ้นี่คือเสื้อแขนยาวพี่เฟิร์สที่ collab
พี่เฟิร์สนะครับผม
Yes sir
อันนี้คือตัวใหม่เลยป่ะพี่
ตัวใหม่เลย
limited limited อ่า
ไอ้จริงๆตัวใหม่แต่ว่าใส่มาแล้วสามวัน อีกคนหนึ่งพี่พูดเล่น
ไม่เลย
แบรนด์ new one Yeah, the new one is the new one. Yeah, yeah, โอเค
ขอบคุณครับ
ไม่กวนอย่ากวนนี่ครับพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
Yeah, yeah, thank you, thank you so much, thank you.
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวรอฟังเลย เดี๋ยวรอฟังดูเลย
อืม
รอฟัง Hype Train
ขอหนึ่งขอขอขอฟรีสไตล์หนึ่ง
อ่า
เขาบอกว่าผมอ่ะ เป็นคนสบถพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่ไม่เอาไม่เอานะแต่ อ๋อ
My bitch is blaze. I fuck her like I'm crazy. I rap my game, like my game, I like it crazy. All the time we kill it, and we keep it gangsta.
Say hi say hi
I got too much cake. I got too much cake. I got too much cake. Say you gonna go to war with a genius.
พร้อมไหม
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
เนี่ย
Your boyfriend is a follower.
สำหรับความพร้อมก็คิดว่าไม่พร้อมมากเท่าไหร่แต่ก็ต้องพร้อมครับ
ลุยลุย
เติมพลังหรือยัง
ทั้งสองเลยยังไม่พร้อมเพราะยังไม่ได้เติม
ยัง
Every day we're cashing them checks, big smoke. You know the slogan. I need a million dollars.
อะไรงานยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มนี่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  อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อ่านี่คือ playlist
อ๋อ
ที่เล่นวันนี้
เอ๊ะแล้วมันมีใครบ้างอ่ะ
มีเยอะนะเขาดูเลยมัน
มีเยอะเยอะอ่ะ
เห็นป่ะเห็นป่ะมี
นี่
อันนี้คือ playlist ที่เขาจะเล่นวันนี้นะครับผมแต่ว่ามีเปลี่ยนเพลงด้วยแต่ว่ามีแต่เพลงเดือดๆนี่ผมรอเพลงนี้เลย
เดือด นี่นี่
เพลงนี้พี่เฟิร์สก็ร้อง
ดู
เมื่อกี้เขาพูดดูแล
ดูแรง
ดูแลดูแลเดี๋ยวลองเคยฟังปะ
ดูแรง ฟังยังเลยผมยังต้องรอฟังเนาะ
You need to
ต้องมีนิดอ่า
need to put it put the ear in
It's not released it yet right
ไม่ release ไม่
ยังไม่ release นะวันนี้วันแรกที่นี่เลยนะ
วันนี้วันแรก จริงๆเขาก็เล่นที่อื่นไปแล้วแต่ว่า
ที่นี่เลย
yeah yeah
อ่าแต่ละคนที่มานี่คือเฟี้ยวๆทั้งนั้นเฟี้ยวๆทั้งนั้น
เฟี้ยวๆมีแต่ drip เฟี้ยวๆ
เฟี้ยวๆ drip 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 นี่งานจะเริ่มแล้วนะครับทุกคน
Hop in, roll up.
ตื่นเต้นมากเลย เย้ โย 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 โว้
Feeling
Three
Shout out to Blue Planet นะครับ
<laughs> ยังไหวยังไหว
Shout out to N W L
Yes sir, yes sir, thank you so much.
Shout out ทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลย
อันนี้ก็ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยจริงๆได้อีกสักวันหนึ่ง
ไม่เหนื่อยนะเมา ผมเล่นสามวันติดอ่ะ
<laughs> ได้นอนยัง
ยังเลย
เอาโอ้โหสามวันไม่นอน
สามวันติด
พี่เขาของแข็งจริงเหรอ
ได้ครับพี่ชาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่พี่ชาย <laughs> ฮะฮะ ฮะฮะ โว้โว้ สวัสดีครับ อันนี้ก็ตั้งใจอัดเหลือเกิน
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายถ่ายกลับถ่ายมาถ่ายกลับเฮ้ย
ไว้ดิแข่งกันเลยเอาไว้ดิแข่งกันแข่งกันดิเฮ้ย
ถ่ายมาถ่ายกลับ
เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้คือ
เล่น
artist พักนะครับช่วง artist พัก
ช่วงพักอ่ะแน่ช่วงพักของอาร์ตี้นะครับ
ช่วงพักของ artist พักกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กำลังคุย fan meet fan meet พี่เพิร์คุย
อ่า
fan meet นี่ครับ yes sir
งานเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยเฮียแล้วเขาอยู่ไหนกันอะ โอเคได้รู้ว่า
เอา มา
คือแบบ ให้ภาพมันเล่าดีกว่าเอางี้ผมมาพอมีฟุตพวกจากมือถืออยู่เชิญครับเชิญครับ
เต็ม พุทธ
มีฟุตจากมือถืออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เรา
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
ความมันเป็นยัง
อ่ะเดี๋ยวดีดดีนิ้วขึ้น เต็มเต็มสิบให้เท่าไหร่ไหม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเลยโอ้โห
เดี๋ยว
นู่นนู่นนู่น
มันบอก แม่งไม่คิดจะมาช่วยกูพูดปิดที่อะไรเลย
<laughs>
โอเคก็โหยเสีย
เสียงแหบเลย
เสียงเปลี่ยนประมาณนี้สำหรับงานอีเวนต์เป็น Listening Party อัลบั้มของพี่เฟิร์ส
เปิดตัว อ่า
วัน เอส ทีแก๊งไดเอา
ชื่ออัลบั้มว่า
Evo
Evo นะครับ
ชาวเอาไดเอาครับชาวเอาวัน
นะ
เอส ที ชาวเอา อี วัน ชาวเอาไฮเทรน
โอ ดีโอ ดี forever
โอ้ยเวอร์เวอร์พูดถูกปะเนี่ย
ใช่ใช่
พูดถูกพูดผิดแม่งลิ้นลิ้นเปี้ยหมดแล้วเอาเป็นว่า
อืม
สนุกมากเรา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 ไม่คิดว่าจะมี คือกูไม่ได้พูดเดี๋ยวนี้ เอางี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาก่อนเฮ้ยเออมา
เอางี้อ่ะพูดปิดหน่อย
โอเค
พูดปิดหน่อย พูดปิดหน่อย
โพสเป็นหน่อย
โอ้มาแล้วมา
พูดแค่นี้แหละ
โพสเป็น
เฮ้ยสองกล้องเลยเหรอของ
พูดแค่นี้
เฮ้ยสองกล้องสองกล้องเลย
มาแล้ว ยังไม่ทัน
เอางี้เอางี้
อ่า
ฮะ
คุณรู้สึกยังไงบ้างกับงานวันนี้อ่ะ
อ๋อเจ๋าเต๋าเจ๋าโหอย่างสองหวา
ไปไป
แปลว่า
<laughs> รู้สึกดีรู้สึกดีชอบมากเลยมันมากเลยอยากฟังนะดู
คือ เอางี้ป่ะผมว่าเกินความคาดหวังเราไปเยอะมาก
เออ
ถูกไหม
จริงอย่างกับห้องเนี่ย
ไอ้เอางี้
คนคือไอคอนว่ะเนี่ยมายังไงเนี่ย
เอางี้เอางี้
มีหัวมาด้วย
เอา
ทำไม
เอาเรื่อง merchandise ดีกว่าเชิญครับเชิญครับ
เจอครับเจอครับ
สินค้าเราอ่ะผมจำได้เลยว่าตอนที่ประตูมาครั้งแรกอ่ะ
เออ ทำไม
มีคนมาต่อคิวว่า เอาห้าตัว
เออได้
เอ๊ะไม่คิดว่าจะแบบ
ห้าตัวครับพี่สั่งเผื่อเพื่อน
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเราไม่สามารถให้จริงๆเราเราให้ได้แค่อ่าจำกัดสิทธิ์ขออนุญาตจำกัดสิทธิ์นะครับ
ใช่ เพราะ เพราะว่ามันบุคคลแบบว่าจำนวนจำกัดที่มางานไม่
ใช่
ใช่
งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าคนอื่นไม่ได้เว้ยใช่
ใช่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็บอกว่าอยากให้คนที่แบบมาหน้างานมากกว่าเชิญครับเชิญครับ
เดินเลยครับเดินเลยครับ
เฮ้ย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 ลองก่อนลองไม่ใช่
สัมภาษณ์ก่อน
ไปสัมภาษณ์ก่อน ปิดจบก่อน
เป็นมุกนะ
ตลอด
เอา
เป็นมุกนะ
มันเป็นมันเป็นตับแบบว่าล็อกเป็นมุกล็อกเป็นมุกล็อก
ความจริง
โอเค
ลอง
คืองี้
โอเค
ลองตัวเอง
เอาสำหรับผมนะครับผมผม ดีใจนะเราเราเราไม่คิดว่า ในในฐานะที่เราแบบ อืม นะครับ คิดไม่ออก
เดินได้เดินได้ชิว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 
เชลเชลเชล
ครับ
กูเริ่มกูเริ่มสงสารคนตัดแล้ว
โอเคโอเคคือตอนนี้เราดีใจมากที่เราได้มาทำงานกับพี่เฟิร์สและ Hype Train นะหวังว่าจะมีการทำงานกับ
ชัวร์
Rapper อีกในอนาคต
คือจริงๆอะศิลปินอะไรก็ได้เว้ยที่ที่แบบว่า
เออจริงๆไม่จำเป็นต้อง
เออ
Rapper
ใช่
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนร้องเพลงด้วยอาจจะเป็นศิลปินนักตกปลาก็ได้เฮีย
ใช่ ใช่ศิลปินนักตกปลา
วะ
เอออาจจะเป็นคนที่แบบเก่งทำอาหารก็ได้เฮียอะไรก็ได้
โอเค อ่ะอย่างนั้นก็ได้อ่ะแล้วแต่
คือเราอ่ะอยากให้ทุกคนได้ใส่เสื้อของเรา
อ่า
ใช่
ชัวร์ชัวร์ แม่งคือกูแม่งโคตรเมาไม่รู้
โดนโดนพี่เฟิร์สกรอกปากเลยครับเมื่อกี้เดี๋ยวดูภาพดูภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นดีนิ้วดีนิ้ว
เดี๋ยว
นี่
เอาเอาเป็นว่าดีเอางี้ดีกว่า ดีใจกับพี่เฟิร์สด้วย
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกรู้สึกว่าเนี่ยเป็นอีกเอ่อ
ได้เป็นส่วนหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งใช่เป็นได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วเป็นหนึ่งก้าวใหญ่
ของอะ
ใช่ใช่
ของศิลปินคุณบอกว่าเฮ้ยการที่เราเป็นแบบอยู่เป็นศิลปิน underground มาอย่างเงี้ยกว่าจะ grinding ขึ้นมาจนมีค่ายจนได้ทำคอนเสิร์ตของตัวเองอ่ะ มันยากนะเว้ยว่า
ใช่
จริงๆแล้วเป็นตัวอาชีพนะ
ใช่
อ่า NWL ก็ก็ไม่ได้เปิดแบรนด์มาแรกก็ดังเลยถูกปะ
ใช่
ทุกอย่างทุกคนทุกอย่างต้องแบบ grinding ต้องสู้ต่อไป
ใช่ครับ
ทั้งหมดเนี้ย เพื่อความฝันเลย
ใช่
ถูกปะ
ก็ความฝันอย่างเดียวเลย
แค่นั้นเอง
คือ คือแบบเจ็บไม่รู้จักจำแล้วเป็นอย่างไรไม่รู้จักกันเด็กคงไม่รู้จักฟันไอเด็กคนไม่รู้จักมัน
เอาประมาณนี้นะไอ้เหี้ยกูไม่ อะไรผมไม่พูดนะ
โอเคแล้วจบจบหน่อยจบหน่อยจบหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยใจกันก่อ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 น
โอเค
โอเค
เอา
ก่อนจากกัน
ก่อนจากการฝากติดตามช่อง อ่า
เอ ดับเบิลยูแอล
ช่องที่อะไรวะ
เอ ดับเบิลยู แอล
โอเคฝากฝากฝากกด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
subscribe ช่อง NWL นะครับแล้วก็ฝาก
ใช่
follow ไอ จี NWL บี เค เค NWL ครับอ่าช่อง
ใช่
Hype Train
ไฮเทรน
ไอจี ได้เอาทุกคน
ได้เอา ทุกคน
คนทุกคน โอ จี นะครับแก๊งนี้แก๊งนี้
yes sir ไว้เจอกันงานหน้าไว้เจอกันรอบหน้าอีเวนต์หน้าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คอมเมนต์
สงสัยว่าทำไมพี่สองคนนี้ยืนพูดแล้วแม่งยืนไม่นิ่งเลย คือเราขยับตลอดเลยอ่ะ
ไม่ ไม่กูว่าไม่ต้องสงสัยเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
จบไปว่าเจอกัน
เออ
เจอกันรอบหน้า whatever ฝากติดตามด้วยประมาณนี้แค่นี้แหละ
บายบาย เดินออก
คือคือเออเออไปแล้ว
<laughs> เออ